ใยาวที่ขยาดตรงนี้ข้างจุนน้ำปุนกุนกันตาสูวาา่าเคยตรงนี้ข้างปวนิจนจุนน้ำปุนทุกกันตนาเคยทางว่าจะได้คันโตกอตาจุนน้ำปุ่นขลุมลุ่มขยา เต็มเรียกค่ะจัดตีกันในอมเมรกาเกิดกันในในใจยอยา่หมุนต้องว่าเอาให้เขาให้งาค่ะนอนน้ำปังในหนกและกินในดูย้อนเตีย้ยเตี้ยใครอะจัดตีกันในอย่างคือคาก็โกเดียวนะปีส0 0พัน ฉี bueno. so first, ่เขาโยมีโอ้ชิบช่องชิบสามมาตั้งหมดแต่เอาในเด็กคือกวนเหมือนอย่างว่ากวนไปหย่อมไปหย่อมเดี่ยวจังกลางเลยเด็ขึ้นมาตีเป็ี่ยนวันเป็นหน้าขึ้นเป็ี่ยนวันเป็นเมืองอยู่เช่ากายตอนน้ใครอ้ามือกูปอกตีตีแต่จูปู่จูนายเขาเดี่ยอู้กูปอกขึ้นหนะาเขาลงนั่นกันนี่ปอกตีตีนมุขก้องหลังนี้ไปปูกติ๋วนี่ย วันตาชาในงานหน้าเนอมันหนังเจือตั้งเตียวตึงมวนมาเนี่ยมันเป็นชามวันครับอันเขาคาเลยหันได้เขาคาเลยหันจี่จีบปั้นไหวหมักม้วนบวบหมักล่างว่าในก้อยหนาเป็นชามวันครับนเนี่ยตาช่าเนี่ยทางกาทางไปทางอะไรกินได้ดุพออยู่ดีดี พอวินพอวินรามาคือวินปางข้ามอันไห้เลยชื่องปานคู่พ่อขาเขาเลยเป็นคนปานเก่าข่ะอศักเลยเปียกแป้เขาเออนกอคาอยู่ต่ที่อยู่ก็น่เก่งข้ามขาในอันจะดีกึกน้ำปางอันนกอขาได้ลงมาในเด็กอขากินอยู่จอมเปียวจอมน้ำปางนกอขากินเจกินชาเน่เน่อยู่เปิห้กินตุกินหน้าเน่ก็เป็นน้ำปางในใครยันหนา จำวัดวัดภาสียวข้าก็ในก็ในก็เปลี่ยวจำน้ำปังอยู่แน่ะมีจำน้ำปังใครเนี่ยนะชุบปังเขอโอ้ห้องสีสีค่าในนี่ปากี้เขาในนวลจิงเขาในมัดข้อเอ็นเขาขาวกที่กี้ข้ากระโจนเขารุ่นเออข้าเป็นกนจูนเลวกปอกก็ชวนบอกทาง เงินของเงินปืนเจะมือปานปานมึงเขาติดจากเียนมาปั่นปืนเจ้ากลางเฉอปานน้ำปังน้ำโค้งพบนทางหล่อเจ้ากลางเฉอได้มาขามที่ตาชายแล้คับในในในปุ๋ยก็ที่นี่ขนาดแต่มาป่าเฮียวตตาชายเนี่ยเอาเตี๋ตั้งเอาโค้งหน่อยเพราะว่ามีปืนมันจะวักอย่องเมืองและเมืองเนี่ยเอาขาน้ำดินไปในปืนมาเข้า น้ำปังน้ำโค้งเลยไม่ยากกันเลยเอ่อน้ำปังแต่ว่าแต่เพื่อตัดข้อน้ำโค้งขาดเนยน้ำโค้งก็เอ่อถ้าเป็นน้ำเงินน้ำน้ามน้ำแยาดมันก่อนเพื่ปั่นเปลี่ยนจะเอาปุ๋ยในมาตัดตุตัดแล้เอาน้ำโค้งไปเป็นเป็นน้ำปังให้เป็นน่อง 做板一行呢 เป็ดจ้วงเจ้น่ก็ฮือเจ้าหน่ยถูดเป็ดมัวท้าในเนื่อวันเนี่ยเขามาปีเต็กตีงกินเออฮมกินไก่กินมูนเนี่ครอเอาโค้โคเยี่ยวเนี่ยนคูกๆปอๆเนี่ยว่าม็นได้เูียิงคนทายก็เคยก็เฮตุกางใจเขาวานเนี่ยของมือตีเนี่ยเขาไปดีเ่อเขาไปมาอยู่จํงร้อย ก็ไม่ถามว่าบุณฑิปันอยู่ขึ้นดีๆงามๆมันหึงเลยค่ะคนทอหลาดนี่เท่านั้นค่ะเฮ็ดชุ่มฉื้อจอมเหนือดีเน่ได้อยู่ไอ้กองใชะในบ้าเขาว่างเขาค่ะในห้องเขาเขาห้หยุ่มกลามเขาไว้ในห้องเขาทำป่ายถามว่าได้ได้อยู่ขึ้นปุณดึบเนื้อเวียงไงเขาค่ะเขาขามขึ้นไปมาอยู่ในเถินอันปุนปลายชื้นเดี๋ยวได้นั่นได้หึงยากค่ะเขาเนี่ยปลายมกเถินใน้างน่ะจังกินจังเฮ็ดค่ะวันนั้นโมโหในที่เดียวหน่ะเออก็ไม่ เขาไปอยู่จำไหนหนุนไว้ใช่ไหคะน่ะมันเนี่ยมังมันจยงตัวเถื่อนคะน่ะขึ้นกูโหวยกู้ไว้น่ะเพราะอย่าญาติเขาบอกกวางตาบตายในเดียวน่ะทำมีมันก็ครับผมมีนั่นวายหลวงมาได้แต่ไปกับทางไั่นกวางข้าในขึ้นกูมาย่ออะไรกางตั้งก็ดินมาควอนทู่ไปแดงโก้ทำทำเบียนทำเลียนนั่นห่างหน่ะกวางตาบตายเอาหน่อยตายก็ในนั่นวนไว้น่ะ ยากบ้วมข้าคัดโตไ้ในืคุณนี่ก็เขากกัดจ้มหั่นค่ะลูกนี่ก็กัดจูดเปลี่ยเข้าวขาเขาปลายคืนลอยหนอปลายคืนลอยนี่ก็ไอ้ไผ่ไอยเข้าเนี่ยเข้าคุณหนังเข้าคำพองโตไ้นี่ดูเข้าเพราปุ๋นมันจำคุณนี่ก็เขากัดคุณนั่นนี่นี่ก็อ๋อหมกเป่าก็พอมักยากินกูว่าอ๋อมีไว้กุนนี่ เขามาวาหนูได้มีในกุ้นโมกุ้นค้ามที่ไหนในแด็มพัดยากกินมันลุกหน้าวานปายไปกัมันมาเลยายไปขึ้นเลยขึ้นลอยกับเขาก็จังขึ้นเลยขึ้นลอยเจ้ามือเผาลูกป่าจ้องป๋าแทงมุนุยขู่เป็นต้นเลยครับโย่ขึ้นมาขึ้นมาทำปลายแทง จากมันย่อ่ากไอ้คลิ่อยังเป็นหนูร้อยนลยย่งนั้นนายหลวงงอกรายยังเป็นคุณยี่มุโยกัน เจ้านายก็เป็นชิมพ้อมเตียนคนไตถูกสังหารเป็นหมู่นั่นฮะเนาะเช้าสีก้อนนะั่นเป็นโอมเจ้นานะ่ยคณะอาอเจียนคนไหม่โอมเจ้นานะ่ยคณะ เียวันสิโกับชิ้นเขาเลยมีไว้อีกจอมจชนไหมคนั่นน่ะนะภายานงเขามึ่เื้อมันหมักตุ้มก่อนงันไหว้ขาน่ะในเป็นเชือเขาหน้นในเป็นชิ้นขานะก็บอกได้ก็ว่าตายผมดินนั่นขนาดน้ออย่าไปมันนั่นน่ะว้าไปไปไปตันอย่างไปไปมึงไทยวุ่นอะนื ข้ากล่องไดหื้อกองหิดมาอ่าหิบมาที่ตีกระไลยอ้อนกันไปมาเมืองไทยขี่เฮ่อพันเปมาน่ะจุนดิบจนตายมาเผื่อตายน้ำมือมันตายจมโค้งเห้อ่าพอไปถึงกติวันเปิ้ยเมืองเปิ้ยไปเลยพระก่อนที่ดีก็ตายหื้อก็ตายกันก็ตายเอาข้อโค้งว่าตายต่างหอต่างหื่นเหมือนกันตายในโค้งอ่า เพราะว่าพ่อข้าพน้องเอาจอกจาีเยวแต่ว่ากู้โสมีอีนหนึ่งนะไหลหลอดมาจังลูกจังหลานอน่อน,นมาเป็ดเขาเป็ดน้ำเป็ดหมูถูกใกล้อ่นเขามา,ามามาดังเก่งเขามาดังกลางนาครับมาปกแังโค้งเนี่ยมาเวียงขุ่มมาปกแังโค้งครับมาคุณหาดซีกอก คำมี้คำยั่วตั้งหลูกคายพันปีพันหลังเขาคารองโค้งเมาคขามันนวลใส่สองขึ้นสามขึ้นเนี่ยคำยั่หลานคายเขามาหนองอุ้มน้องคำไี่น่องอุ้มเลยคำมาหนองอุ้มเลยเมื่อเขาคาติดจะมาแล้วเขาก็เขาามาอยู่เนื้อมึงผางเนี่ยเขาคาก้กันกันมาเฮ็ด ดุกเดี้ยงปนเปนหวเฮ็ดใ,ให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดผุชนพักมีวะผุชลมาในเตรมือเขาขาดจิดจำมากกว่าเขาก็งใครกันดังนั้นคัะเขากาดกอ,อนกันมาอยู่เฮ็ดใตั้งปีตั้งน้องหนอทั้งชื่อตั้งคือเาขากก็เลยึงบ,บ้าน้านหนอเจ้าบินไต้เาขากาดนั่นก็เาขากาก็ไม่นำหมูเต้งเขาอ,อนอขามาอยู่นะจําบนเนี่ยนะ หเหาจะเข้ามาเนี่ยคนวันเข้าในตื่นเมื่อยก็ฮรมันก็ก็มาในก็ตื่นไปหันขึ้นทีวันเข้ามือเข้าดีเขาใคยอยู่มานั้นถ้ามันเปลี่ยนไรแล้วมันนั่งกังเจอได้มันขีดเล็กเตี้ยเตียนกันแต่เจ้ามือมือคำก็มือเจ้ามือมือวันก็ตื่นเมื่อยครับเขาก็อยู่เมือเขาก็นำดินหินผาเฮานอกิดให้ล่องหน้าเขาละอันใดเสียก็เขาใค่ตีลอเขาเค่เพียวลอ เขาใครเฮ็ดไทยเราเขาใครเฮ็ดสนกันเราก็เขาอะไรเฮ็ดหนอนมึงไทยในมึงเจองเขาก็ใครไรลีนอนการสอบก็เพร้อมก็เชื่อก็จำจังไรฮะลูกย้อนว่าผายน้ำโค้งเขาดีเฮ็ดผายน้ำโค้งน้ำไป็มโถ่เนี่ยอ่าใครคืออยู่มึงกูบอกในห้องผายตาสร้างหนอนกยการตาสร้างก็ไรมึงชนก็ไร ภายเมืองตัวเนี่มันดีอยู่กเห็บเป็นในในสิ่งจันทร์มันออกอีชานนะครับเนาะเป็นที่ต้าก็เย่ยวยายอันเนี่สังเชื่อว่าเป็นช่างในแต่มันอ่ามันอยู่แห้งหนาแลยนำกองติทโอมหมอกเมืองสิงคโปร์อันนั่นเนาะกุนไตจะน่ะทำประวันนำทโอมมาทำดิทกไอยู่ก็แล้วเขาตีเตียงภายนำโค้งอันว่างเรา

กาที่คนทิ้งเราดียวผาป้าในรุน่นนอนบนเาขาว่าเต้นหนอเขาเลยยินจับได้มันก็อเดียทมเขาก้าอยเหอกเดียวทอมป้าตั้งมวเธออื่เลียวานนในฮับเจมาทมนั่น,นมีนินเผาขาจากกิจกรรมวไขา่หนะแล้วเห็นกา้าลองสภาพว่าลูกโอ้โหตกไกลเขาก่ห้งมันเหตรงตรงให้ตรงหน้าก่ห้งมันเหนไม่่ช่กากาหือเขาเข้าไปในหนออันกตัวเลยลงตัวเขาขนหนอ อันกึศวันึนกเมื่อจิจิกองโง่คายพระราดเจ้าคายมดตัดผู้อย่ากะหือในความใครปั่นจุ่มน้ำจ <anz peng friend> <t tercer wij en> ุ่มทช้คันเนาะตุ่มเตอร์ก้นเฮาเหมกาซัดป่าตั้งเสียงก็เตอตุ่มเตอร์ป้าป่าไม่เฮาอันนี้การมีคันมันหนังไม่เนื้อแกนไม่เจตต่อเขาไม่สังสป้านะไม่จรานเขาไม่ซักไม่ยังไม่เป้าไม่เงี้ยเขา เดียอันนี้การมีขันเหมือนสิ่งจันกู้ว่าสมุไขว่าในเนิ่นเถื่อน,นเยนยเนหลอยเขานนเถื่อนของเฮานั่นสภาวะของอันเพียงเป็นของเขาน้ำมือใจเฮานั่นอันน้ำติดทวมนั่นมันได้เสียหายมันหมดเจ้ายินเสียหลายจเจ้า ปางสับคุ้งนี่แต่มันก็เหมือนกันเนี่ยปลามันเต็มมีเจียวผมยอมทราบถามชี่พยมมิวปวงเมื่ยมันก็มนไม่เป็นขิงว่ามันมากก็ทำไรคบว่ามันมากก็ทำอะไรของเขาปลาหวานแบบ bà đúng nằm đây hả? có cả viên có sống có có lúc hạ cái này ra, bán này có hầm nó phát thu về, mày điểm gọi điểm tiếng rồi anh thằng thu về nó phát thu về đã, tôi khiến nó gọi là màu phú sẽ hơi. น้ำโค้งอันวันนั้นมันะเก๋เรียกถนาดมันมันจะมาดิถางน้ำพังน้ำเพียงลูกผักแน่เนี่ยตั้วผักวัวแน่ไก่งานได้ดันมวนได้อ่ะอ่าดังกลางนั่นเนาะยแต่ต่อมาเพราะมันขึ้นเนี่ก็ขึ้นไว้หนักยค่ะนะอ่าเพรล่วงเนี่ก็ล่วงไว้ขึ้นเอขึ้นไว้ก็ล่วงเหมองเก๊ขนาดแต่ต่อมาเพราะมาสร้างผ่านน้ำโค้งแน่กวนที่อันห้ามบ่อน้ำน้าขึ้นห้ามมือน้ำเย่ก็ถินน้ำพวกปากมันแค่ ตีก้นเท่าอ่อนปลายอะไรก็เด็ดตายหัวใกล้ก็เด็ดรู้หายตายนำ้ำตีตรงกีหน้าก็เด็ดรู้น้ำมันขยัอเนาะยคำตีดีโก้ทั้งอันหนึ่งอีสางอะไรตีดีโก้ตีชุดในไมันเป็นชายอ่าอิงชันฉ่างชื่อว่าวันหนึ่งมาอิงดีชันเมื่อไหร่ในเข้าคำในนับไว้เหรอหมือนจะาตาหรืออะครกันเนาะ เออเมื่อวาอีฉันบ่ว่านผายผิวเนี่ยได้ป้ากันอาลู่มดสอันนัานเนาะแต่ดิฉังผายน้ำโค้งง่ายกลุ่มนี้เขกในไทยต้งมาแน่เฮากว่าจางังกลุ่มนี้ที่ออสเตรเลียม,มาพ่อว่าสมัคก,กันน่ะเนาะ s m e เกลุ่มนี้แน่นมันมาเก็บข้อมูลต่ออีสานงานเนี่ยมันมาเก็บต่อเหตุอ่าลองตุ้มเตื่นสิ่งแวดล้อมเลยลองตุ้มเตื่นถึงวอองคน้น มาเห็นตั้งในตีตนตีามาตรองถามว่าหาว่าต่ดีพบคนเมืองน,นั่นนะ่ะเนาะคนเมืองไต้เฮาแหลชุมซื้อเมืองไต้เฮาก็อ่อน,นกว่าสันคัดนะคะนั่นน่ะเนาะกว่าสันคัดเีให้คล้องว่ายอมภาพนะตีสิมาเก็งที่โซาตนตีเศร้าเสปิรามาเ่ากมยาโศตรงกันนี้นัเท่าเช่าคนนี้ิตซมาเก่งีได้แ่ย็นโนนไหนแต่นี้อรามา It is hard for us to talk about compensation because we do not know right now like what exactly were the losses because as I explained earlier, we do detail because it was in 1995, 1993.

my women and children of shan state and how do you guarantee for their safety and what i would like to request you is please have second thoughts about the saline dam and we consider the saline dam as the virgin saline, so we don't like to affect anything on the on the river <laughs> กบือวันนำเด็กทวงลูกไก่คุณหิงเลยกันนะเขาเมือกันนะกุยกัดกวนเฮาเด็เข้ามาในเ้าสารคาดหัวกบืนนั่นแหละเฮาก้มพัดมือคุณหิงก็ไปหอมกว่ามึงตัวนมึงตัวนั้นก็อ่อนกันมากคือหนูก็ไปยาวก็อ่านลัดนทันยาวบนกองลูกสารคาดต่อน่ะเนาะ ไอ้สายมีสีแน่พวกเขาเกลี้ยยอเขาเตรียเตรียมมันกลมมันนีว่าถูกที่ช่างภายห้ามช่างภายห้าเขาเก็บ้ยยอะไรขโมยนั่นนั่นดีอันที่ให้ช่างภายแน่ห้ามเป็นปังตึกกันกุฏิถามเขาว่าตรงนี้เขาตรงที่เอาปังตึ๊กจะใน่ใส่บ้านแน่อะไรงานสูตรงที่เอาอันเขาชันข้าจะแน่ในส่บ้านอะไรงานสูอ่าอากูไปน่าจะได้เรื่มาไปก่อนหนี่งคืนเลย အပြည့်အဝတော့တော့ခဲ့တယ်လေထောင်ချီထောင်ချီထောင်ချီပေါင်းပြီးတော့တောင်ချီရှိသွားပါပြီဒီလိုအချိန်မှနိုင်ငံတော်အကြီးအကဲနဲ့တိုင်းပြည်သားလက်နဲ့ကြိုင်တွေကအားလုံးတဘောတွင်မူနဲ့နိုင်ငံတော်အပြည့်အခေါက်ရဆဲဖို့調査နေတဲ့ကာလမှာပေါင်းရှင်းလို့ဒီစီမှာခြင်းကြီးကိုလှုပ်ချင်ပါမယ် Quick ကတော်ပြီးဆောင်နေခေါ် toy no website ခေါ်ဟန်ကျန်လျန်နားကလားဟန်ကျန်လျန်ရဆန်ကတိခေါကွာဟုတ်ကွန်မင်းနား อันนั่งเฮียนแล้วก็ถ่อมเขานิมนิมเฮี่ถ่อมเขากุ้ยเขาเฉว่าอันตั้งปู่สตาให้ฉันคาดเฮาห้อย้อมภาพนั่นได้ตั้งงานจีกวนเมืองฉันคาดเจ้นั่นเขามาเฉยอันเนในเว็บไซต์ของเขานะพวกเอาภายในเมืองไต้เจอในเมืองเขาึ้นไหนมันโปรเจกมดอ่ะเขาคขามาด้วยภายสวยดีนะสวยดีนึงกพย่อภอยอ่าเยี่ยหยักนาอภายน้ำดูเก่งตองสอยจีนะภายเมืองไป ผายปองรองในภายเยิงลงละล,ลายฮะนะมันก็มีอยู่มอกชิบานอาภายจะใน้โปรเไอร์ภัยพัเต้มันมันกาเมืองไทยกวามันโปรเซกร์มัวกวบภายจะในนเฮ็ดกว่าเหี้วนำทมกว่าตีวาน,นี่เขาก็ไม่ได้ต่อห้องเลยเจอนะอนภายในอํเอาเฮ็ดรายุกเอ,กเอแล้วในควาเข้าขาตมวันกันเมือ่ออ่าเจ้ว่าเมืองไทยนเป็นเมืองข,ข้าขาตค่ะ อันจะติดเกิดที่บังเฮาคาอันใดก็มันเลยรัดตั้งตูกข่าอยาะเจาวันอ่ำกาก็ห้าเลยกินหาเจ้ากินคำในเมืองไทยเห็นนั่นเองกาบ้อมมีการถูกต้องเจ้าหน้าที่เขาเงียบกาตัดกากาคัดกาขังไว้เลก็แล้วเงืนกาหยอกกาชอามเอาไว้ส่งไทได้าในอันนี้ก็กลุ่มหาปันกันไว้อนอัยมาถึงใส่น้ำข้นาว้ก็เขาคาก็ ยินเห็นรารกนรหนักภัยการปนว่าเขาถิ่นมาถึงผายน้ำาโ่งเดชโทมเพียวปุ่นหิ้งเ่ยคะแ้สามเกียงเอวว่าเกียงตองกอดทินทมปุ่นหิ่งกอทิ่นทมเขมาตั้งเกียงรวมใปทนทมหนึ่งเขาคาว่าเขาคารทิ้นว่าได้เจอเขาคาร์ทิ้นวาไหนคะนะต้านก็เขาคาร์ตกลงเก่าเป็นมาม่ย้อนตั้งแต่จะไม่ว่าจรดูดิได้เจอได้เจอเขาา์ได้อเาคารตุ้งเ่า cả nữa một nữa. Môn, cả nữa muốn luôn cả muốn thay một cả cả môn cả môn cây nè tại tại cây chẳng nhau gì cần tròn non năm tương như nhau gì cần tròn ngon lắm như khai nhau ด้วยกาคดูนณปัจจานในตรงนี้ค้างนามีต่างพันชิมันตัดกงจะเป็ีเยนเวตัดกงจะเป็ีเยนเวน้ำดิ่งโรเลฟองมาหันวันตอนเจตสมเมืองน้ำเป็นจีเขยูเน่อันดุกตั้งเหนือมาลุกตัดผ้าหูว ตุกมาหนาเลี้ยงชีจังรุ่นจุยตัดวิบนมาตัวยคันี้ป oh, ุนติมาเห็นเปลี่ยนชื evet ่อความหูขันโวเห็นเปลี่ยนตีสาวตีจุนน้ำปุ่นปนปางห่างไรคำหนาเลี้ยงเขาลำแยกตัวลู่ลำแยกตัวลู่ตะเสมืองนเปลี่ยนตะเสมอคำเป็นเงาเงาเนี่ย นี่ไในก็เห็ดวกกันไอหน,หนึ่งก็เขาชูเจ้าก็เขาได้กินเขาเลยหลูเขาอยู่ลีลีกินบานเห็ดกันเชัานี้พี่กังกน้อยยาปีมาจำคู่หิมวอมคณะจื่อมันเงื้อกลางยานขาเปียดอีกหนึ่งหลงมี เออพอจ้าในคนติเท่านี้คุณเขาน้ำปุ่นฝนปังเขาหางลอยคำนาเลี้ยงตัยขลุ่ยลอยส้ำปอมหมุนโชตัวอกะเลกกว่ามันไกวแก่นไปดีมืดเขย่าในความจางตันเขยโยอําไรผ่านวันนี้ได้ยาวตูก ตีทางจุนปุ่ดดนคติละลอยลอยเขย่าละนิมียวเขาโป้เขาอาวเขาชองกี้ยปางคคโนคา,ามคือรองรอมยังตุวยขดูติกลางไม่